มันถึงอร่อยนะ
Jauh.
เอาหน่อยสั่งน้ำตาลทรายหน่อย พริกป่นมีไหม
Maaf, ada gula, gula,
Gula,
gula,
sugar.
แล้วก็
suka ya.
พริกป่น
ไม่น่าจะมี
chili
Oh, chili, chili. Oh iya.
chili soda
Oke.
ไม่รู้ครับสั่งมาแล้วครับก็จริงๆแล้ววันนี้ผมกิน มาม่าผัดสูตรของทางอินโดนะครับอยู่ที่เมือง Sarangan นะฮะ ก็กินมาข้าวมา2ชามมา ข้าวหน้าไก่ แล้วก็ข้าวหน้า ปลาดุกนะฮะ แล้วก็เบียร์ไปขวดหนึ่งปรากฏว่าไม่อิ่มครับ มันรู้สึกแบบอยากจะกินอีกนะรู้สึกร่างกายเราต้องการ อาหารเยอะๆนะครับ เพื่อความเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเราก็จำเป็นต้องกินอีกนะฮะ คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากกินเนี่ยจงกินเถอะครับเพราะว่า ร่างกายเราต้องการ นะครับ แล้วนี้ผมก็สั่งมา แล้วครับ
This one?
โอเค
Yeah.
อ๋อพริกไทย <laughs> ไม่เป็นไรครับสั่งพริกป่นก็ได้พริกไทยมาก็โอเค
Bawang wangi dulu ya.
เนี่ยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ จริงผมรู้สึกติดมันรู้สึกเป็นความติดอย่างหนึ่งอะติดที่ว่า รสชาติที่มันมีพวกพริกป่นกับน้ำตาล ไม่โดนเท่าไหร่ครับ แต่ก็อร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อย แต่เพียงแต่ว่าไม่มีรสชาติของ พริกกับน้ำตาลที่ผมเคยกินได้อย่างแต่ก็อร่อย
Oh iya.
ไหนร้านนี้อร่อยจริง พวกอาหารพวกผัดเนี่ย กินร้อนๆส่วนใหญ่จะอร่อย เว้นกินเย็นๆไม่อร่อย
Dia berkoalisi dengan PDI ya, tapi dengan syarat tidak minta apapun. Maksudnya tidak minta jatah menteri, tidak minta apapun. Ya pokoknya berkoalisi. Oh, yang lain kan tidak dikatakan tidak apa-apa.
อยู่อินโดไม่ค่อยได้กินเบียร์เบียร์แพง วันนี้กินไปขวดรู้สึกกึ่มๆ
Kalau makan ikan.
อยู่พม่านี่โหกินจังเลยครับ เบียร์ถูก
Dia di rumah nggak ya?
เนี่ยกินแค่ขวดเดียวพอ ขวดประมาณ100
Kunci kunci. Sama uang sekalian.
Aku nggak bawa HP. Yang nomor satunya ini Bapak belum
จงกินอย่างใจเย็นอย่ารีบครับ
008 aku nggak bawa.
รีบกินจะไม่อร่อย เรารู้สึกอยากตักครับตอนไหนก็ตักแต่ไม่ต้องรีบเคี้ยว อาหารจะอร่อย และอาหารนี่กินคำเล็กๆไม่อร่อย
081
บางครั้งต่อมรับรสนี่ ในกระพุ้งแก้มที่ปากที่ลิ้นเรา ต่อตัวโตมันเยอะ
3 kali
กินนิดเดียวมันแย่งกันนะต่อมรับรสมันไม่ครบทุกต่อมมันก็ไม่อร่อย
521.
<laughs> ผมคิดไปเองนะ ยอด
Minta uang. Uang, uang, uang.
ผมเป็นร้านที่ผมแนะนำจริง ที่เมือง Sarangan นะ ชวาตะวันออกครับ กลับจากทริปนี้ไปคงอาจจะต้อง จัดทัวร์ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หน่อยครับ รู้สึกว่ายากจนเหลือเกินช่วงนี้ เผื่อใครสนใจจะไปด้วย ได้พอมีรายได้ลิ้น ปากลิ้นท้องไปวันๆครับ
Kok belum ya sampai biasa ya?
อร่อยนะ จบบริบูรณ์ครับ <coughs> 3 ชามเบียร์1 ขวด